ของขนมเทียนแก้วด้วยเมื่อกี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นขนมที่เอาไว้ตัดเบรกได้ เรายังมีรถนา ทั้งอบตหล่มเก่านะครับ แล้วก็ยังมีรถน้ำด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเป็น
พิเศษตามคำขอคุณหมอ
ผมฉันอยากดมกลิ่นเมื่อเจอผู้สาวแก้มดู มึงได้กลับคืนคืน ไปหาแค่อยากมาสักแล้วนะมองได้บ่ได้อายสักคน ผมฉันอยากดมกลิ่นเมื่อเจอ
รับชมนะคะว่าท่านนายกจะ รังสรรค์อะไรนะคะให้กับเราได้รับชมในเย็นวันนี้ค่ะเชิญชมได้เลยค่ะ
อย่างที่ท่านนายกได้บอกไปนะครับ งานประเพณีกระยาศาสตร์ จะเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นำทีมนะครับคณะ สวยงามมากๆครับ นะครับแก่ ครอบครัวนะครับผมมีเบอร์โทรติดต่อนะครับก็ท่านใดสนใจ หลายๆชุมชนนะครับที่จะมา ร่วมกันนะครับในงานประเพณีวัฒนธรรมไทยหล่มขนมเส้นหล่มเก่า การอาหารป่าชาติอร่อยประจำปี 2567 ซึ่งปีนี้นะครับเราจัดขึ้นเป็นปีที่ 25 แล้วนะครับ
ใช่ค่ะเราได้รับ
งั้นก่อนเราให้ท่านผู้นำมาพูดดีกว่า
เลยนะคะ
ท่านสมยงนะครับคำตุ้มนะครับ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลปากรอยนะคะเดี๋ยวเรามา
ครับผม
เชิญท่านพูดปะพบคุย
สัมภาษณ์
ท่านใกล้ๆนะคะ
เราไปสัมภาษณ์ดีกว่านะครับวันนี้มากันแบบครอบครัวนะครับ
รอยคือเป็นแหล่งกำเนิดและได้รับ พระราชถ้วยพระราชทานนะครับของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ในการเคารพนับถือหลาย ๆ อย่างของพี่น้องชาวตำบลตาดกลอยครับผม
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายกสมยงคำตุ้งค่ะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตาดกลอยนะคะ
ใช่ฮะ อย่างที่ท่านบอกไปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ มะขามหวานเพชรอัมพรนะครับ ก็เป็นการกลายพันธุ์นะครับ ผมเคยชิมปูกับปลากายทองหรือเปล่านะครับเลยออกมาเป็นเพชรอัมพรนะครับ
กระทะ
ใช่ใช่ครับผม
กระทะพอดีมาก
เดี๋ยวเราไปดูนี่มีของ
มะขามหวานนะคะ
เพชรอัมพรให้ดูด้วยนะครับวันนี้โอ้โห หอมหวานเลยจริงๆนะครับ
ค่ะมะขามนะคะ มะขาม
ท่านใดอยากชิมนะครับ ก็อย่างที่บอกกันเกิดนะครับ เพราะว่าถ้าเอาไปขายที่อื่นต่ออาจจะแพงขึ้นนะครับ แต่ว่าแหล่งต้นกำเนิดของเราเนี่ย150 บาทต่อ1กิโลไม่แพงเลยนะครับผม
มีน้ำตกผาผึ้งนะคะ ซ่อนหน่อยค่ะซ่อน
อ่า <laughs> มองไปแล้วก็น่ากินเนาะ
สวิงสวิงนะคะ
แนว สวิงอีกเหรอครับ
สวิง และมีอาชีพ และข้าวโพดนะคะ ก็
ลอตเตอรี่นี่คือระดับประเทศเลยนะครับส่งออก
คนลมเก่าก็ขายดีนะคะ
เดี๋ยวทางนางรำใช้เครื่องเสียงกลางนะครับผม
ทั่วประเทศ ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเนาะก็จะเป็นมันสำปะหลังกับข้าวโพด
พวกเราเล่นวันนี้จะรวมบทบาทเป็นไรครับ
โพดเยอะเลยทีเดียวนะคะ มีกลอยด้วยนะคะปิ้งกลอยเป็นแบบไหนคะมีให้
อ่า ปิ้ง
ท่านผู้ใหญ่ควรสั่งครับ
ชิมไหมคะ
ปิ้งปอยปิ้ง
ถ้าเป็นผมเล่นตรงนี้
ยังไม่สุก
ปิ้งปอง
ผมเอากลุ่มตรงนี้เดี๋ยวให้เด็กก่อน
นะคะยังไม่สุก
อารมณ์ลูกน้ำยุงลายนะครับ
เดี๋ยว ให้สื่อเสียงกลาง อ่ะรอดื่มก่อนนะครับผมให้นางรำเรา
ขบวนฟ้อนรำนะครับของตำบลตาดกลอยนะครับโหวันนี้ถือว่าท่านนายกสมยงนะครับ ได้เอา ทุกๆอย่างมารวมกันเลยวันนี้นะครับ
อะไรที่เป็นของดีของเด่นนะคะอะไรที่ตอนนี้นะคะของตาดกลอยทำรายได้ท่านนายกนำมาให้กับเราได้ชมกันนะคะ
ส่วนท่านผู้มีเกียรตินะครับท่านผู้มีเกียรติ น่ารักมากเราจะได้เก็บภาพนะครับไทยหลงขนมเส้น นะครับครั้งที่ 25 ประจำปี2567นะครับ ตามได้เลยนะครับ
เมื่อ อายไป ใส่ ได้สมแต่สาวลาวกินใจ จากมือนั้นคิดหอดเบาไว้ ได้แต่ฝันคิดหอดเบา ลมวอยวอยยืมใจลอยคิดหอด
ครับ ครับสบายดี ผมก็คุ้นๆหน้าอยู่ <laughs> ว่าจะทักแล้ว
อย่างคือหัวใจ ผู้บ่าว แล้วแต่แง่ สาวไทย เฮาบ่มีความหมายสิกันใจ สองเฮา บอยบอยยืนใจลอยคิดทอดผู้บ่าวเบิ่งลำคอ คือหัวใจผู้บ่าวย่านคือหัวใจผู้บ่าวบอกหักสาวลาวแล้วแต่แง่ หากอายบ่มีใจสองคงมีงานดองของสาวลาวบ่าวไทย ได้ละเพียงลาวกับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจ สอง
ไม่สมมติกันเหรอ
เคลื่อนขบวน กันช้าๆนะคะผ่านสายตาท่านคณะกรรมการได้เลยค่ะ ส่งยิ้มหวานๆนะคะ
คำขวัญหินฮาวนะครับเนาะเราก็มี ลอยกระทงด้วย
ตอนนี้ก็เป็น ลอยกระทงนะคะ
ใช่
เป็นที่ลอย
เป็นวิถีชีวิตนะครับ
ชีวิตนะคะ มะขามหวานต้นใหญ่
มะขามหวานต้นใหญ่ต้องบอกด้วยนะครับว่าถือว่าใหญ่จริงๆนะครับเพราะว่า
ฟ้าร่วงฟ้าร่วงนะคะ
ไม่รู้นะครับนะ
ถิ่นผ้าใหม่
ผมเชื่อว่าบนรถน่าจะมีโอ้มะขามต้นใหญ่ 400 ปีนะครับ
มะขามใหญ่นะคะ ใช่แล้วค่ะ
สุดยอดเลยจริงๆนะครับผมเคยไปแต่จำไม่ได้ตอนนั้นกี่โอบนะครับ
นามระบือ บ้านเสายองหินนะคะ
อ่า
ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
Amazing มากๆนะคะสำหรับท่านที่ไม่เคยมาเห็น
นี่เลยครับนี่ผ้าทอมือนะฮะ
แต่เรามีให้เห็นในพิพิธภัณฑ์นะคะ
ใช่แล้วครับ
วัฒนธรรมของลมเก่าของเรานะคะอยู่ที่วัดตาลนะคะ
ครับผม
สามารถไปชมได้นะคะ ศูนย์วัฒนธรรมบ้านเสายองหินนะคะ ศูนย์วัฒนธรรมของอำเภอหล่มเก่านะคะของเรานะคะ ก็จะมีประเพณีวัฒนธรรมศิลปะ แล้วก็ในเรื่องราวของคนในหล่มเก่านะคะ ให้กับทุกท่านได้รับชมนะคะ ท่านใดที่ว่างนะคะ ก็สามารถเชิญลูกเชิญหลานนะคะ ไปเยี่ยมชมศูนย์วัฒนธรรมของเราได้เลยนะคะ เราจะเปิดทำการทุกวันนะคะ
ครับผมแล้วก็มีมะขามหวาน
ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ
อ๋อนี่ไงครับท่านนายก
นี่ไง อ๋อเราเจอท่านนายกแล้วค่ะเดี๋ยวเราให้ท่านนายกกับ
อยู่ ท้ายสุดเลยขอสัมภาษณ์ก่อนได้ไหมขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับพอดี
ให้ท่านนายกพูดถึง
ศึกษาท่านอยู่ครับ
ว่าตำบลหินฮาวมีอะไรดีค่ะท่าน แนะนำตัว